อยากเลิกบุหรี่จัง ออกกำลังกายสิ ช่วยได้ ใครๆก็ทราบกันดีว่าบุหรี่แต่ละมวนทำให้อายุสั้นลง ผลเสียมากมาย ทั้งต่อร่างกาย ตนเอง ต่อร่างกายคนรอบข้างที่ต้องสูดควันเข้าไป หรือที่เรียกว่าควันบุหรี่มือสอง และยังเป็นการผลาญเงินในกระเป๋าไปอีกตั้งมากมาย บุหรี่หนึ่งซอง ราคา เก้าสิบ กว่าบาท ถ้าสูบกันวันละซอง คูณกันไปมาหนึ่งปี ก็จะเท่ากับ สามหมื่น กว่าบาท เงินจำนวนนี้เหมือนคุณกำลังซื้อโรคร้ายให้กับตัวคุณเอง ทั้งโรคหัวใจ โรคถุงลมโป่งพอง และโรคร้ายอย่างมะเร็งปอด คุ้มค่ากันไหม นี่ยังคงเป็นคำถามที่หลายๆคนคงอยากทราบคำตอบกันดี ทำให้หลายท่านได้ฉุกคิดว่า หรือเรากำลังพยายามเลิกบุหรี่กันอยู่ ซึ่งการเลิกสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ยาก หากคุณทำด้วยความตั้งใจจริง และหนึ่งในวิธีที่จะทำให้คุณสามารถเลิกบุหรี่ได้ และทำให้สุขภาพดีขึ้น นั่นก็คือการออกกำลังกาย แล้วเราจะไปดูกันนะครับ ว่าการออกกำลังกายจะช่วยคุณเลิกสูบบุหรี่ได้อย่างไร เอนโดฟิน ช่วงเวลาแห่งความสุขเมื่อใด หลายๆท่านคงสงสัยว่าทำไมเวลาที่สูบบุหรี่แล้วทำให้คนสูบรู้สึกผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล นั่นก็เป็นเพราะว่าสารนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ ซึ่งเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมการเลิกสูบบุหรี่ หลายท่านจึงบ่นกันหนักหนาว่าเลิกยากจังก็มันทำให้เราเสพติดนั่นเอง เลิกยากและช่วยผ่อนคลาย ที่ร่างกายสามารถหลั่งออกมา ทำให้เรามีความสุข ผ่อนคลาย แบบมีประโยชน์กับร่างกาย ไม่เกิดโทษ นั่นก็คือสารเอนโดฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และเป็นประโยชน์แก่ร่างกายและจิตใจ ร่างกายจะหลั่งสารเหล่านี้ในขณะที่ออกกำลังกาย ทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ลดการอยากสูบบุหรี่ได้ เมื่อหยุดสูบบุหรี่ หลายท่านจะสังเกตได้ว่าเริ่มมีอาการหงุดหงิดกระวนกระวาย จึงต้องอาศัยการหลั่งสารเอนโดฟินจากการออกกำลังกายเข้าช่วยนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมการออกกำลังกายจึงมีส่วนช่วยทำให้คุณสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้ สำหรับการออกกำลังกาย เราแนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิก ซึ่งการออกกำลังกายแบบประเภทแอโรบิกที่มีความต่อเนื่อง และเป็นการออกกำลังกายแบบใช้แรงปานกลาง ขณะหัวใจทำงานอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเต้นสูงสุดของหัวใจ เช่นการวิ่ง วิ่งเหยาะๆ หรือวิ่งทางไกล การว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน กระโดดเชือกเป็นต้น อย่างน้อยวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้ง หากทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกาย เพิ่มความทนทานของปอด และช่วยให้เราลดความอยากสูบบุหรี่ได้ การออกกำลังกายนับว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับคนทุกเพศทุกวัย และช่วยลดความอยากสูบบุหรี่ได้เป็นอย่างดี เผลอๆ คุณอาจจะหันมาเสพติดการออกกำลังกาย แทนที่การติดบุหรี่ ที่นอกจากจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังนำพาโรคร้ายมาอีกด้วย สุขภาพดีหาซื้อที่ไหนไม่ได้ อยากได้ต้องทำเองนะครับ ข้อห้ามและข้อควรระวังขณะออกกำลังกาย ควรสวมรองเท้าหุ้มข้อมีพื้นรองเท้าเป็นยาง เพื่อให้เป็นแรงเสียดทานมาก และป้องกันการหกล้ม บริเวณที่ออกกำลังกายต้องเป็นพื้นเรียบไม่ขรุขระ ไม่ควรยืนบนเก้าอี้หรือบนโต๊ะอย่างเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เสียหลักและล้มได้ง่าย ควรออกกำลังกายอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่ฝืน ไม่หักโหมจนเกินไป ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเริ่มการออกกำลังกาย ขณะออกกำลังกาย หากมีอาการผิดปกติ ให้หยุดออกกำลังกาย และร้องขอความช่วยเหลือ เช่น มีอาการใจสั่น รู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่ทัน หายใจลำบาก เวียนศีรษะ เหมือนจะเป็นลม เหงื่อออกมากกว่าผิดปกติ ควรหยุดพักการออกกำลังกาย และเรียกหาคนช่วยเหลือนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว